ยายน้อยบอกผมว่าอยากได้เงินบ่เดี๋ยวแม่สิพาไปเอาเงินว่าคั่นคนใช้เงินแบบผมนี่โว้ยได้ยินแบบนี้บ่รอช้าเลยครับฟ้าวขี่รถนำก้นยายน้อยไปทันทีครับนี่แหละครับเราบอกว่าเป็นคลังสมบัติของเราว่าคั่นครับพาผมมาหยังฮู้บ่ครับพาผมมาก้นมันแก้วครับพี่น้อง แล้วตอนนี้มันเป็นช่วงปีใหม่พร้อมครับปีใหม่เฮียนอื่นเขาพากันไปท่องไปเที่ยวอันนี้พาผมมาก้นมันแก้วครับพี่น้องเราบอกว่ามันแก้วนี่บ่แม่นมันแก้วธรรมดาเด้ครับมันแก้วออร์แกนิกมันแก้วปลอดสารพิษครับพี่น้องคันอยากได้เงินลงมาก้นเอาเขาขายโลละแปดบาทสิบบาทพุ่นเด้พอแต่อีหนูน้อยได้ยินแบบนั้นอีหนูน้อยเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่ครับนี่ครับเป็นไดอีหนูน้อยอ่ะนั่งเล่นอยู่อู่ครับหาวนอนพร้อมครับว่าหั่นนี่โอ้โหสุดยอดบ่ครับแม่ย่ายืนลกมันครับโอ้โหอีหนูน้อยนั่งเล่นโทรศัพท์สงสัยผลตอบแทนมันบ่จูงใจครับก็เลยบ่ดีดครับยายน้อยเราเลยเอิ้นอีหนูน้อยครับบอกว่าเอาตอกมาให้แม่แหน่ว่าคั่นโอ้โหนี่ภาพหาดูยากเลยครับอีหนูน้อยย่างลงไปเหยียบไร่นาครับบ่ได้เห็นกันง่ายๆเด้ครับนี่กดเก้าเก้าพิมพ์สาธุได้เลยล่ะครับเผลอๆนี่ผมสิได้สู่ขวัญพู้นแหล้วครับโอ้อันนี้ยายน้อยเราก้นมันไปให้แม่อีหนูน้อยครับให้พากันไปลอง